สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราพามาเก็บผักหวานป่ากันนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะมีแกงหน่อไม้เนาะก็เลยแวะมาที่สวนนะคะ มาดูยอดผักหวานป่าสักหน่อย แล้วแต่ว่าช่วงไหนที่พอมีเวลานะคะ แต่จริงๆแล้วก็อย่างที่เห็นอยู่เนาะก็ต้องมีการตัดแต่งกิ่งนะคะ ยิ่งตัดแต่งกิ่งเยอะๆ ยอดของเขาก็จะยิ่งแตกมากนะคะ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้ทำการเก็บหรือว่ามาตัดแต่งกิ่งเลยนะคะเขาก็จะเนี่ยค่ะยอดเขาก็จะสูง ยาวแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วเราก็อยากให้ต้นเขาก็สูงประมาณเท่านี้นะคะ พอดีที่เราจะเก็บได้เก็บสะดวกเนาะไม่ได้ปล่อยให้เขาสูงมาก ที่เห็นอยู่นี้ก็อายุยังไม่ถึง4 ปีนะคะ นี่เลย ตอนปลูกนะคะ เราก็เริ่มปลูกด้วยการใช้น้ำหยด แต่ว่าด้วยขนาดของเขานี่น่าจะต้องปรับเปลี่ยนเป็นสปริงเกอร์ เพราะว่าครั้งน้ำหยดก็อาจจะไม่ทั่วถึง เพราะว่าต้นก็เริ่มโต เริ่มโตแล้วเนาะ จริงๆแล้วเราก็ต้องขยัน ขยันเก็บนะคะ ขยันตัดแต่ง ต้นถ้าเป็นโซนพวกนี้ก็จะมี เก็บบ่อยๆ ก็จะมียอดอ่อน ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เราเห็น แปลงนี้จริงๆแล้วก็มีอยู่ประมาณนะคะ700กว่าต้น ค่ะ ก็ว่าจะเพิ่มแล้วก็ขยายจำนวนอยู่เนาะแต่ว่านะคะ ทั้งเวลาทั้งก็โอกาส ยังไม่สะดวกแล้วก็ยังไม่เอื้ออำนวย นะคะ หลายๆท่านอาจจะสนใจนะคะ หรือว่าอยากทักทายสอบถามนะคะ เรื่องวิธีการดูแลการปลูกเนาะ ก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเราแชร์ประสบการณ์หรือว่าความรู้ ที่ได้ทำมาให้ดูเนาะ พื้นที่ของที่เราปลูกเนี่ยค่ะ ดินไม่ค่อยดีนะ แต่ว่าเราก็สามารถปลูกผักหวานได้นะคะ ได้เก็บตั้งแต่ปีแรกๆเลย ปีที่2เลยดีกว่าเนาะเพราะว่าปีแรกนี่ต้นมันยังไม่โตนะคะ แต่ว่าพอเริ่มปีที่2นี้เขาก็จะพุ่งแล้วล่ะ ปีที่2ก็เริ่มมีการตัดแต่งกิ่งนะคะ ก็เก็บให้อย่างที่เห็น ค่ะคลิปนี้มาสั้นๆเนาะยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ถ้าสนใจหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดส่วนไหนก็สามารถทักทายพูดคุยกันเข้ามาได้นะคะ สวัสดีค่ะ